สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้บีจะมาอัปเดตผักในสวนกันค่ะ ว่าจะมีผักอะไรที่พอจะทำกับข้าวได้บ้างนะคะ ช่วงนี้ อันนี้คือผักกาดขาวค่ะ ผักกาดขาวพันธุ์เบานะคะ พันธุ์ไม่ใหญ่ค่ะ แต่ว่าตอนปลูกนี้คือบีได้โรยเมล็ดเอาไว้ โรยไว้เยอะเกิน เขาก็เลยแน่น แน่นมาก เดี๋ยวก็ต้องทยอยเก็บไปทำกับข้าวค่ะ สดมากกรอบมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ สดกรอบมากๆเลย จันตรงนี้จะมีผักกาดขาวแล้วก็ไอ้ กวางตุ้งค่ะ <laughs> กวางตุ้งกับผักกาดขาว กะเพราค่ะ ดอกแบบนี้เดี๋ยวก็จะเก็บไปให้นกนะคะ นกเลิฟเบิร์ดน้องมีตังกับน้องถุงเงินค่ะ ชอบกินมากๆ ฝั่งนี้ก็เป็นต้นกล้าของผักกาดขาวค่ะ ที่บีได้ทำการโรยเมล็ดเอาไว้วันนั้นนะคะ ตอนนี้ กล้าผักกาดขาวเกิดเพียบเลยนะคะ เดี๋ยวก็ต้องย้ายค่ะ ต้องขยาย เพราะว่ามันจะแน่นเกินไป แน่นมาก กวางตุ้งต้นนี้ต้น กวางตุ้งต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยนะคะ กรอบมากๆเลยค่ะ ต้นแตงไทยค่ะ แตงไทยที่ทำการย้ายวันนั้นนะคะ แตงไทยค่ะ ส่วนในกระถางใน กับเข่งนี้คือ ต้นหญ้าหวานค่ะ ต้นหญ้าหวานค่ะ ต้นบวบค่ะ เป็นดอกร่วงลงมาเลยนะคะ ดอกร่วงลงหลายดอกเหมือนกันค่ะ เริ่มเป็นลูกเลยนะคะ แต่ว่าอยู่ด้านบนค่ะ ถ่ายไม่ถึง ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จะได้กินบวบแล้ว ดงกระเจี๊ยบค่ะ กระเจี๊ยบพันธุ์ดกพิเศษค่ะ ที่ช่องพี่ต้อมรักการปลูกส่งมาเมล็ดพันธุ์มาให้ปลูกนะคะ ดกสมชื่อมากๆเลยค่ะ บีได้เอาเมล็ดมาโรยเอาไว้ค่ะ แล้วก็เขาก็อยู่ ตรงนี้ เยอะมากๆ ไม่ได้ขยายไปไว้ตรงไหนเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้พื้นที่เต็มหมดแล้ว มะละกอค่ะ เพิ่งย้ายลงดิน กระเจี๊ยบนี้กินอร่อยมากเลยนะคะ พริกค่ะ ดกมากๆ พริกนี้ดกทุกต้นเลยนะคะ ไม่ต้องซื้อเลยค่ะ ดกมากเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ กินอร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็ขยายพันธุ์ก็ง่ายมากๆ แค่เอากิ่งไปปักเอาไว้เขาก็เกิดค่ะ เกิดง่าย กินอร่อยค่ะ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ